Look at this stuff, isn't it neat? Wouldn't you think my collection's complete? Wouldn't you think I'm the girl, the girl who has everything? Look at this trove, treasures untold. How many wonders can one cavern hold? Looking around here you think, sure, she's got everything. I've got gadgets and gizmos aplenty. I've got who's and what's is galore. You want think of my bobs? I got twenty. But who cares? No big deal. I want more. I wanna be where the people are. I wanna see, wanna see 'em dancing, walking around on those, what do you call 'em? Oh, feet. <laughs> Flipping your fins, you don't get too far. Legs are required for jumping, dancing, strolling along down the, what's that word again? Street. Up where they walk, up where they run. Love to explore that shore of above. Out of the sea, which I could be part of that world.
เยี่ยมมาก ดีใจมาก
หันมาเร็ว
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักจุงเบย
โอ้โห ชื่ออะไรครับ
ชื่อปูเป้ค่ะ ภาณุนาถบุญยฤทธิ์โชคค่ะ
เสียงโดยปกติแล้วเป็นอย่างนี้เหรอคะ
เสียงเป็นแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ต้องด่าใครสักคนในนี้เสียงก็เป็นแบบนี้ มีเวลามีใครเหยียบเท้าจะร้องว่าอะไร
โอ้ย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ร้องอาชีพอยู่ที่ไหนหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ร้องเป็นอีเวนต์นะคะ วงชื่อ I Hear Band นะคะ
แล้วก็จะร้องเพลงสไตล์นี้เท่านั้นเหรอฮะหรือยังไง
อ๋อไม่ค่ะ จริงๆ วงเล่นส่วนใหญ่จะเล่นเป็นงานแต่งงานเป็นหลักนะคะ ถ้าอย่างงานแต่งงานที่เป้จะร้องบ่อยก็คือจะเป็นพวกเพลงลูกกรุงสุนทราภรณ์อะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อ
ลองสักนิดได้ไหมลองสักนิดลอง
แสงจันทร์วันนี้นวลใครชวนให้น้องเที่ยว จะให้เลี้ยวไปแห่งไหน ชนสายดูในน้ำเงาดำนั้นเงาใด อ๋อไม้ริม ฝั่งชน
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
The Voice เป็นรายการที่ให้ความยุติธรรมกับเสียงอย่างแท้จริง เราไม่แบ่งเพศ แบ่งชาติ แบ่งทุกศาสนาเราไม่แบ่งเลย ขอให้คุณมีพรสวรรค์อยู่ในนั้นจริงๆ แล้วเปล่งมันออกมาเป็นเสียง The Voice ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ น่ารัก เรียบร้อย ยินดีด้วยครับ คุณแม่ คุณแม่ได้ลูกสาวอีกแล้วนะคะ
แม่
คุณแม่
น่ารัก